วันนี้งานอะไรครับ
งานบวชงานบวชมึงว่าไฟมันสว่างไหมวะ
แสบตาหมดแล้ว
ซับเบิร์บวัดซอง ปีใหม่ทำบุญที่ไหนครับ
ทำใจครับช่วงนี้
ไม่ทำบุญนะครับ
ทำบุญไม่ขึ้นครับทำงานดีกว่าครับ
เขีย
สุรันเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
สบายดีครับ
ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรครับ
เพลงเหรอเช ควางเพียวเพียวไฟฟองเฉียวเฉียว
มีด่านเยอะครับมีด่านเยอะแถวนั้นพี่บ่ายพรุ่งนี้นัดลูกค้าไว้บ่าย 3แล้วเนี่ยบ่าย 3ห้ามเกินนะเจอกันแล้วเดี๋ยว location จะส่งไปให้ thank you พี่
ครับช่วงนี้ฟังเพลงอะไรครับ
ไม่มีเพลงฟังครับ
ช่วงนี้ทำอะไรครับ
นอนครับนอนครับช่วงนี้อยากนอนครับ
ทำไมถึงอยากนอนพี่
งานเยอะ
งานอะไรพี่ ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรครับ
ไม่ฟัง <laughs> ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นน่ะ
ช่วงโควิดทำอะไรบ้างครับ
ทำงาน
งานอะไรครับ
ทำงาน <laughs> ทุกอย่างแล้วอะ
ฟังเพลงอะไรครับ
ฟังภาษาไทยไม่รู้เลย
Can you speak Thai?
No, I cannot speak Thai.
Why?
Because I'm Korea.
ฟังเพลงอะไร
<laughs> ฟังเพลงโอป้า
โอป้าคืออะไร
ฟัง Big Bang รู้จัก Big Bang ปะ Big Bang. Did you know Big Bang?
ครับ ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรครับ
แซดๆนะครับโจจีครับ
RIP ไวพจน์เพชรสุพรรณ
ฮะ
ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรครับ
สามช่า
ร้องให้ฟังหน่อย
ล้อเล่นไม่ได้ฟัง
แล้วฟังเพลงอะไรครับ
ฟัง NCT
ร้องให้หน่อยครับ
เธอมันร้องว่าอะไรนะเธอ NCT มันร้องว่าอะไรนะซาลังเฮโตซาลังเฮชิราเฮเกกุชิพอ แค่นั้นแหละ
ช่วงโควิดทำอะไรบ้างครับ
นอน
มีอะไรอยู่ในใจตอนนี้ครับ
หิวข้าว หิวข้าวไง
พี่ครับพี่ครับวันนี้ปั่นจักรยานมาจากไหนครับ
ดอนเมืองครับ
ปั่นมาทำไมพี่
ออกกำลังกายครับ
อันนี้งานอะไรครับ
ซับเบิบทรงสปอร์ตครับ
ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรครับ
ช่วงนี้ ฟังอะไรดีวะ ช่วงนี้เหรอ
ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรครับ
มีน้ำแดงจะกินน้ำ <laughs> อันนี้มารวบผมครับ ผมพกของมา
ช่วงโควิดทำอะไรบ้างครับ
ชวครับ
ชิลว่ะ
ชักว่าว
ก็ดีนะ
ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรครับ ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรพี่
เช้าเร็วจัง
ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรครับ
ซูเปอร์ไอดอล
ลองให้ฟังหน่อยครับ
ซูเปอร์ไอดอล
ซีวอล์กซีวอล์กซีวอล์กด้วยซีวอล์กด้วย ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรครับ
เพลง เต่างอย แม่ <laughs> แม่แป๊บหนึ่ง <laughs> ทำไมไม่นัดก่อน ไปไงต่อคะ next question ค่ะ
วันนี้มางานอะไรครับ
งานพี่ต๊อกอะ งานพี่ต๊อกค่ะ
คิดถึงเพื่อนๆ อยากโยก อยากปวดหลัง อยากกินเบียร์